มากลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะฮะแล้วก็ทักทายท่านผู้ชมที่ติดตามชมผ่านทางไลฟ์สดด้วยนะฮะ
ค่ะ
ทางเพจของนายห้างไทยชัยโยครับนี่แชร์กันไปด้วยนะ
ค่ะ นะ
แชร์ไปที่เฟซตัวเองด้วยจะได้แบบพอจบปุ๊บก็จะได้ดูย้อนหลังได้ทันทีเลยไงไม่ต้องรอไง
เพราะว่า ใช่เพจเราก็แชร์มานะคะ
นะ
ทั้งเพจของ มูเฟสเองหรือฮักออนไลน์ หรือว่าเป็นเพจของเราเธอพลิกดวง ชื่อเฟซของเราก็ตามชื่อเราเลยนะใครอยากจะมาเป็นเพื่อนกันนะคะ
ครับ
ทีมมธุสรวังบุญนะคะ ก็สามารถ add มาอาจารย์กบก็ พรหมฐภัท โสรฐีนะคะ
จ้ะ
สะกดยากนิดนึง รู้ไหมทำไมนี่คือ ปิดไว้ก่อน
วันนี้พิเศษ
วันนี้พิเศษใส่ไข่ 2 ฟอง
เราไม่เคยดูวิเคราะห์ลายเซ็นกันเลยเนาะ
ใช่แล้วอยู่ดีอ่ะเขาก็ทักมานะคะเขารู้สึกว่า
ใช่ไหมที่ผ่านมา ครับ
ลายเซ็นเนี่ยเขาถามว่าลายเซ็นเนี่ยมีอิทธิพลกับชีวิตเขามากไหม
อืม
เพราะว่ารู้สึกเขา ใช้ลายเซ็นนี้มาแล้วมันมีแต่อุปสรรคแต่ก่อนอ่ะเขาเขียนเป็นตัวแบบตัวบรรจง
อืม ครับ
เขาเขียนเป็นตัวบรรจงเหรอวันนึงอยากเท่ไงเพราะขึ้นเป็นผู้บริหารแล้วอยากจะแบบเซ็นเซ็นเซ็นอะไรเงี้ยปรากฏว่าทำไมมันมีแต่ปัญหาและอุปสรรคจะขึ้นก็ไม่ขึ้น
อืม
จะได้ก็ไม่ได้เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายสลับอยู่อย่างเงี้ยแต่ไม่ถึงฝั่งฝันสักทีเขาก็เลยเซ็นมาให้ดูแบบนี้ค่ะ
อืม อืม ครับ ถามว่าลายเซ็นมีผลไหมมีนะ
ลายเซ็นมีผลมากเพราะว่าชื่อมีผลเป็นอันดับหนึ่งนะคะลายเซ็นอ่ะจะเป็นเรื่องของความราบรื่น
ครับ ครับ
รวมไปถึงเรื่องของสุขภาพที่จะช่วยไปเสริมบารมีของดวงชะตาของเรา
อืม
นอกจากชื่อแล้วนะคะลายเซ็นมีผลมากค่ะ
ครับ ครับ
นี่คือคุณสุประชัยนะคะที่มาคุยเรื่องของลายเซ็น
ครับ
ลายเซ็นเขาเป็นแบบนี้ เห็นแล้วปวดหัวมะ
อืม
เวียนหัวนะคะเวียนหัวเลย ยุกยักยุกยักยุกยักอะไรเนี้ยอันนี้คือตัวเธออ่ะเขียนตามนะคะจากที่เขาส่งมาให้ดู
ครับ
ที่เห็นชัดๆเลยว่าทำไมเขาถึงชีวิตไม่แน่นอนนี่ไง
เพราะว่า
ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงแล้วสุดท้ายลง
อืม
ลงไม่พอจุดตรงนี้อีก
มีจุดอีกโอ้
แล้วตรงนี้อีลุงตุงนางอะไรก็ไม่รู้แล้วก็มีอีแหลมแหลมในลายเซ็นนะคะอีแหลมแหลมเนี่ยห้ามใช้โดยเด็ดขาด
ครับ
มันจะทำให้มีเรื่องปัญหาวุ่นวายเข้ามาทิ่มแทงเราทั้งจิตใจและร่างกายและเจ็บป่วยไอ้แหลมแหลมนะ
อืม โอ้ยแหลมๆเนี่ยนะ
ใช่แล้วก็ไอ้กลมๆที่มันพันกันตรงนี้ทำให้มีปัญหาที่แก้ไม่ออก
อืม ครับ
นะคะแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเก็บเงินได้นิดเดียวอ่ะแล้วมันก็จะไปเงินก็จะไปแตกอีก
อืม อืม
แล้วก็มันมีปัญหาอีกอุ้ยพอมีปัญหาปุ๊บ เขาจะขึ้นนะ แต่สุดท้ายเขาก็จะลง
อืม
แล้วจุด full stop ตรงนี้นะคะเป็นข้อห้ามแบบต้องห้ามเลยในการเซ็นลายเซ็นเพราะว่าหมายถึงอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าเราจะทำอะไรก็ จะไม่ถึงที่สุดมันจะหยุดแค่นั้นอะนึกถึงว่า
คือลายเซ็นใครที่มีจุดลงท้ายด้วยจุดนะคือเซ็นปุ๊บแล้วจะปึกจุดเนี่ย
จะขึ้นไม่สุดเคยใช้ลายเซ็นแบบ
ไม่ก้าวหน้า
จะใช้แบบเคยใช้ลายเซ็นแบบนั้นมาแล้วเป็นอย่างนั้นจริงๆจะดีก็ดีไม่สุดแต่เวลาแย่มันแย่สุดๆนะคะแล้วก็เนี่ย
ครับ
อันสุดท้ายเส้นของเขาเห็นไหมคะมันลงอ่ะมันทำให้ยังไงก็ตามบั้นปลายชีวิตหรือว่าการทำงานของเขามันจะขึ้นถึงที่สุดแล้วมันจะลงมาแบบนี้ และในลักษณะอย่างเงี้ยอย่าเลยมันวุ่นวายมากการเขียนลายเซ็นอ่ะถ้าไม่รู้จะเซ็นรูปแบบไหนเขียนเป็นลายมือเลยง่ายสุด
ครับ เขียนเป็นชื่อเลย
แต่ขอแค่ เอียงขึ้นนะเอียง45องศาขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยขึ้นเรื่อยๆนะคะอย่ายึกยักยึกยักเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงแบบนี้ไม่ได้ชีวิตจะไม่แน่นอนหาความมั่นคงในชีวิตไม่ได้และอย่าให้ความแหลมมาทิ่มแทงตัวเอง
ครับ ครับ
นะคะแล้วเดี๋ยววันหน้าจะมาบอกอีกว่าลายเซ็น ที่ดีควรเป็นแบบไหนอีกใครอยากให้วิเคราะห์ลายเซ็นก็ส่งมาใน inbox นะคะ
จริงจริงๆอ่ะมันมีเรื่องของลายเซ็นเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะ
อืม
เพราะว่ามันเป็นชื่อของเราเนาะ
อือฮึ
นะแล้วก็มันจะมีข้อห้ามมันจะมีข้อควรปฏิบัตินะครับแล้วมันก็จะเห็นลายเซ็นของหลายๆคนน่ะที่แบบว่ามันผิดอ่ะมันไม่ใช่อ่ะ
อืม อือฮึ อืม
นะฮะถ้าอยากจะให้เราวิเคราะห์ให้นะ ส่งลายเซ็นของคุณมา
อืม
ส่งลายเซ็นของคุณมา
แต่ถ้าใครที่ส่งมาขอถ้าฟรีนี่เราขออนุญาตเอามาเป็นวิทยาทานในรายการนะ
ครับ
แต่ว่าถ้าจะมาให้ออกแบบส่วนตัวก็ได้ยินดีเพราะว่าพี่คนนี้เขาก็บอกพอเขาเปลี่ยนลายเซ็นตามที่เราแนะนำ
ครับเป็นไงบ้าง
เขาบอกว่าเฮ้ย ได้เลื่อนตำแหน่งว่ะเขาพูดอย่างเงี้ย
มีผล
เงินเดือนเพิ่ม
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาเล่นเงินเดือนเพิ่มในสภาวะเศรษฐกิจแบบเนี้ยมันคืออะไรนะอันนี้ก็ต้องคิดดูเอาว่ายังไงนะคะ
นะฮะ
อืม
คำถามครับทาง SMS นะฮะ ได้ยินเสียงตึงตึง เหมือนคนเคาะห้อง
ป๊อกป๊อก
ทุกคืน
ป๊อกป๊อก
ติดกันมาจะเดือนแล้วใช่ผีไหม
อืม
คุณเคยเปิด ไปดูไหมฮะว่าแบบว่าเวลาได้ยินเสียงกึ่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 งแล้วแบบว่าคุณก็ลุกไปเปิดดูว่าใครมาเคาะห้องเล่นหรืออะไรอย่างนี้เปล่าหรือว่าลองทำอย่างนั้นดูแล้วและ เปิดแล้วไม่เจอใคร
อืม
อย่างนั้นไหมใช่ผีไหม
แต่เราไม่กล้านะถ้าเกิดได้ยินเสียงอะ
นะฮะอ่ะมาดูสิ
อ่ะ เออ ถามแต่ต้องถามก่อนว่าบันไดข้างชั้นห้องอะมันตรงกับห้องน้ำด้วยหรือเปล่ามัน
เฮ้ยสบายใจได้เลยไม่ใช่ผี
อืม
นะฮะออกจะดีซะด้วยซ้ำไปนะ
อ้าวเหรอคะ
ปุตตะสุภะปุตตะนะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมคะ
มันจะเป็นแนวพวก กุมารทอง
กุมารเออสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตัวเล็ก
เพราะว่าปุตตะเนี่ยหมายถึงเด็กก็ได้นะฮะ
ๆอืม
เด็กก็ได้แล้วสุภะเนี่ยมันหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดีนะฮะไม่ใช่เกี่ยวกับวิญญาณหรือภูตผีอะไรทั้งสิ้นนะครับผมเพราะไม่ได้อยู่ในภพวิญญาณนะ
อืม
อันเนี้ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดีฮะ
อือฮึ
คือเขามาดี
อืม
และจะเป็นแนวปุตตะ ให้พิจารณาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเด็กๆ
หรือถ้าในบ้านอันนี้พูดอย่างนี้ได้ไหมคะว่าถ้าในบ้านเพิ่งจะแบบมีเด็กหรือมีคนที่เป็นอายุน้อยกว่าเราเสียชีวิตไปอะเขาอาจจะมาทักทายเป็นไปได้ไหมถ้า
ไม่ใช่วิญญาณแบบนั้นนะ
อ๋อ
สุภะเนี่ยหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย
อ๋อ
ที่อาจจะถูกสร้างขึ้นมา
เช่น เช่นท้าวกุเวรที่เป็นแบบว่าท้าวกุเวรน้อยอะเป็นเด็กๆอะหรือพระพิฆเนศปางเด็กอะไรอย่างเงี้ยเหรอ หมายถึงอย่างนั้นใช่ไหม
ระดับนั้นท่านคงไม่มาเคาะห้องเล่น
งั้นต้องเป็นกุมาร
ถ้าให้เราคิดนะ
เออกุมาร
ระดับนั้นท่านไม่มาเคาะห้องเล่นแน่นอน
รักยม
แต่ที่จะมาเคาะห้องเล่นน่ะจะเป็นระดับอย่างเงี้ย กุมารทองลัก
รักยมอืม
ยมอะไรพวกเนี้ยคุณเลี้ยงอะไรแบบนี้อยู่หรือเปล่า
อา
นะครับ
ค่ะ
ถ้าเลี้ยงอะไรแบบนี้อยู่ก็น่าจะใช่แหละครับ
อือฮึ
นะฮะ ภายในสิ้นปีนี้จะหมดหนี้400,000ไหมคะ
อือฮึ
และจะได้มาจากทางไหนคะ
ดีจังเลยอะเขามีหนี้400,000อะเรายังไม่เคยจับเงิน100,000เลยอะ
ดีบ้าอะไรนี่400,000เจอจะตาย ภายในสิ้นปีนี้เอาคำถามแรกก่อนภายในสิ้นปีนี้จะหมดหนี้ไหม400,000เนี่ย สุภะเฮ้ยมีโอกาสฮะ
เฮ้ยดีใจด้วย
มีโอกาสหมดได้นะ
อืม
มีโอกาสหมดได้ถามว่าเราจะได้มาจากไหน นะ มันมาจาก5 4
54กับสติปัญญา
สติปัญญาของคุณน่ะมันจะได้มาจาก
ผู้ใหญ่ช่วย
สติปัญญาของคุณใช่หรือ มาทางผู้ใหญ่ ที่คอยหยิบยื่นความช่วยเหลือมาให้
อือฮึ
นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะมันจะมาจากทางอย่างนี้แหละ นะ แต่ก็แน่นอนล่ะมันก็ต้องมาจากการทำหากินด้วยนะ
อือฮึ
เป็นหลักเลยนะครับผม นะ มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของฮวงจุ้ยเข้ามา
ว่า
เขา บอกว่าเช่าห้องอยู่ เป็นห้องเช่านะฮะ
ค่ะ
แล้วก็แบบมีพัดลมเพดานอยู่กลางห้อง
ห้องเช่าน้อยๆปากซอยมีร้านเซเว่นอา
ครับ อันนี้มนแคนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> นี่เห็นไหมนี่
<chuckles> อุ๊ย
เรามาอยู่ในห้องนี้เลย
ว้ายไฮโซ
นี่แหละเป็น ห้องอย่างเงี้ยนะ
อืม
เช่าห้องอยู่มีพัดลมเพดานอยู่กลางห้อง
โอ้โฮ
นะฮะ เคยฟัง
รู้รามาจู
เคยฟังอาจารย์ไหนไม่รู้นะบอกว่าไม่ดีแต่ถอดออกไม่ได้ฮะเพราะ
อาจารย์นี่แหละเพราะเขา inbox มา
มันเป็นห้องเช่าเนาะมันถอดออกไม่ได้อะเนาะ
ทำไมถึงอาจารย์กบนี่แหละเคยพูดเรื่องพัดลม
อ้าวเหรอ อ๋อเรานึกว่าไปฟังอาจารย์ท่านอื่นมา ควรจะแก้ยังไงนะฮะ คือจริงๆแล้วเนี่ย ตรงตำแหน่งเตียงนอนของเราเนี่ย ข้างบนเนี่ยไม่ควรจะมีอะไรเลย ไม่ควรจะมีอะไรเลย อย่างบางคนเนี่ยไปติด chandelier นะเป็นโคมไฟย้อยห้อยระย้านะฮะตรงกับตำแหน่งที่เรานอนพอดีหรือบางคนก็มีโคมไฟ
อือหือ
ห้อยลงมาตรงกับตำแหน่งที่เรานอนพอดีจริงๆข้างบนน่ะ บนเพดานน่ะ ที่มันตรงกับตำแหน่งที่เรานอนไม่ควรจะมีอะไรเลยนะฮะ ไม่ควรจะมีอะไรเลยถ้าสมมุติมีไฟมันส่องโดนอวัยวะส่วนไหนของเราจะป่วยตรงนั้นแหละ สมมุติว่าส่องโดนท้องก็จะป่วยในท้องอวัยวะในท้องถ้าส่องโดนขาก็จะปวดขาอยู่อย่างนั้นนะ
เคย เล่ารายการไปแล้วแต่ว่าบางคนอาจจะไม่เคยดูช่วงแรกๆเลยบอกเลยว่าเคยแบบอุ๊ยอยากสวยซื้อ chandelier มาติด
เออ ครับ อืม
แล้วก็ทำไมตอนเช้าตื่นลุกยากมากเหมือนขาเป็นเหน็บชาตลอดก็คิดว่าตัวเองอ้วน
เออ เออ
ปรากฏว่า ไปเรียนฮวงจุ้ยนี่แหละแล้วอาจารย์กบก็เลยบอกเฮ้ยเอาออก
เออ
ปรากฏว่าหายว่ะ
อืม
หายเฉย
นะ
แปลกไหมแปลกแต่จริง
หายนะ หาย
แปลกแต่จริง
พัดลมเพดานเนี่ยถ้าเราย้ายมันไม่ได้จริงๆนะ
ย้ายเตียง
ก็ย้ายเตียงหนี
อืม
ก็นั่นแหละเพราะว่าถ้าเป็นบ้านเนี่ยมันถอดได้ไงแต่ว่าเป็นห้องเช่าเนี่ยมันก็จนใจเนาะ เราไปทำอะไรกับเขาไม่ได้
ไปถอดก็โดนปรับไง
ใช่นะก็พยายามย้ายเตียงหนีซะนะครับไม่ให้นอนตรงกับพัดลมเพดานก็เท่านั้นแหละ
โอเคเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเรามาดูดวงความรักกับคู่ทะเบียนรถต้องห้ามกันค่ะ
จ้าขอบคุณนะครับโพชงพลัสเครื่องดื่มน้ำสมุนไพร32ชนิดครับสูตรสมุนไพรเข้มข้นรสชาติโดนใจการันตีด้วยรางวัลชีวจิตและยอดขายกว่า2ล้านขวดทั่วประเทศสนใจโทร 02 157 8933 นะครับ